สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราลองมาดูแนวข้อสอบข้อนี้กันเนาะโจทย์บอกว่า빈칸에 들어갈 가장 알맞은 것을 고르십시오จงเลือกข้อที่ถูกต้องที่สุดเข้าไปใส่ในช่องว่างนะคะ ประโยคที่1เขาบอกว่า저는 눈이 나쁩니다 저는ก็คือฉันหรือผมนะคะ눈ตัวนี้มี2ความหมายนะ1คือดวงตา2คือหิมะนะคะในที่นี้เขาพูดถึงตาเนาะตาเป็นอะไรนะคะ나쁘다แปลว่าไม่ดีเลวร้ายอย่างเงี้ยนะคะตรงข้ามกับโชทาแปลว่าดีตาไม่ดีคือแรซอแปลว่าเพราะฉะนั้น ข้างหน้าคือแรซอจะเป็นเหตุนะคะแล้วก็คือแรซอแล้วเราจะเป็นผลอยู่ข้างหลังเนาะเพราะฉะนั้นทำไมคะอืริลแต่แปลว่าตอนที่ ดูหนังสือคำว่าแฉกแปลว่าหนังสือนะคะ บวกกับโพดาตัวนี้เนาะที่แปลว่าดู จริงๆเราสามารถใช้อ่านหนังสือเลยก็ได้นะคะจะเป็นแชก읽다นะคะแปลว่าอ่านหนังสือ คำว่า읽다แปลว่าอ่านเนาะ ก็คือตอนที่ดูหนังสือคือตอนที่อ่านหนังสือนั่นแหละนะคะแกมมาอาออยาฮาดา อาออยาฮาดานะคะ แปลว่าต้องจะคล้ายกับแกมมาอีกตัวหนึ่งที่ชื่อว่าอาออยาเทวดาแต่ตัวนี้จะค่อนข้างซอฟต์กว่าออกแนวประมาณควรต้องแบบนี้นะคะจะต้องทำอะไรกีออยาฮัมนีดาตัวนี้มาจากกีดานะคะ ใช้กับใส่นะหรือจริงๆตรงนี้นะคะไอตัวนี้เนี่ยที่เราจะใส่ตอนที่เรามองไม่เห็นเพราะตาเราไม่ดีเนี่ยสามารถใช้ซืดาก็ได้นะคะเราจะสามารถจะใช้เป็นซอยาฮัมนีดาแบบนี้ก็ได้นะคะต้องใส่อะไร ต้องใส่แว่นถูกไหมถ้าตาเราไม่ดีเราต้องใส่แว่นนะคะตอบข้อ2นะอันกยองแปลว่าแว่นตา คำว่าอันตัวนี้นะคะฮันจาตัวจีนเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับตานะ มาดูกันเนาะเช่นอันกยองแปลว่าแว่นตา คำว่าอันอยากหมายถึงยาหยอดตา คำว่าอันแดหมายถึงที่ปิดตา นึกออกเนาะเวลาเรานอนบนเครื่องบินน่ะนะคะหรือบางทีเรานอนในที่ที่แบบมันจะค่อนข้างจะสว่างหน่อยตามโรงแรมบางทีเขาก็มีให้เนาะนะคะแล้วก็อันกว่าหมายถึงแผนกจักษุนะคะจักษุก็คือตานั่นแหละใช่ไหมส่วนอันกวาอุยซา ถ้าเราใส่อุยซาเข้ามาอุยซาแปลว่าหมอก็จะเป็นจักษุแพทย์ ก็จะเป็นหมอตานั่นแหละนะคะ โอเคเนาะอันกยองแว่นตาอันแปลว่าตานะดวงตานะคะ มาดูข้ออื่นกันเนาะคูดูแปลว่ารองเท้านะคะแต่จะเป็นรองเท้าที่ค่อนข้างจะเป็นทางการหน่อยเนาะแบบรองเท้าไปทำงานหรือออกงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะถ้าจะเป็นรองเท้าทุกอย่างเลยนะใช้คำว่าชินบาย รองเท้านะคะกริยาเราจะใช้เป็นชินตาพวกรองเท้าถุงเท้าแบบนี้นะคะ ข้อ3นะคะชังกับแปลว่าถุงมือนะ ข้อ4นะคะโมจาแปลว่าหมวก